สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับอำเภอหนองสองห้อง แต่ว่าทางเลี้ยวมันคือยังหน่อยแต่ไม่เลี้ยวเขาได้บ่ เข้าได้บ่น้อ ร้านค้าก็ตั้งติดมุมเลยพี่น้อง ตั้งติดหัวมุมเลยจะเห็นไหม เดี๋ยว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  โอ้ โอ้ เดี๋ยว ถอยนิดถอยนิด โยกอีกโยกอีก โอ้ยน่ะ ย่านไม่ได้ไปเนาะ เอาโยกอีกนิดโยกอีกนิด โยกอีกรอบโยกอีกรอบ โยกอีกรอบนึง โอ้บ่มีดีๆเลย โอ้ ตรงก่อนตรงก่อน ตรงมาตรงมา ตรงตรง ตรงตรงตรงก่อนตรงก่อน อ่ามามามา โอ้แคบครับพี่น้องสุดยอดเลย พอค่ายันจะไม่ได้ ตั้งของ
ไปอีกหน่อยนึงนะมองลงร้อยที่คัน
เดือนนี้นะครับสนามนี้ปะ
นี่แหละเวที ขนาดหันหลังเขาสังกะสีสีแดงๆอ่ะล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าของลงก็
ทางหน่อยแฮง <coughs> ลงได้บ่น้อยเนาะ ในขั้นสีน้ำเงินต้องออกด้วย นะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องแต่ว่าสถานที่แคบ แคบมาก ทางเขาพี่น้องบ่เป็นสถานที่ทางเขาแคบขนาดเลย ซ้ำบ่น้ำเปียกยังมาจอดริมทางอยู่ ปีกาคันสีน้ำเงินเจ้าของรถไปทางไหนน้อยนะ นี่มันตีคันนี้พร้อม ติดคันนี้นำนี่คันสีน้ำเงินเนี่ย รถครัวเฮามาฮอดก่อนหมู่แล้วครับพี่น้อง งานจักมื้อเหลือน้อยเนาะ
รถทีมงานมาถึงแล้วครับธนดลมาถึงแล้วครับ
ฮะ นี่หมองลง อืมอันอันยับ อันก้อนหินสองก้อนยับเข้ามาอีกแล้วนะอืมแม่ครัวใหม่บ่สวัสดีครับ
ก็มาถามมาตัวครับ
ครอบครัวใหม่เหรอ
ถามเอาพอหรือแม่ถามเอา
โอ้ แม่ครัวใหม่ติโอ้พ่อครัวใหม่
สวัสดีกองมันนะ
<coughs>
อันบอยจะต้องเจออีกประมาณห้าสิบกว่าช่องนะบอย
อืม
อ่าเพิ่นยังบ่สะดวกไหวเด้อมือเพิ่นบ่นั่น
เอาบ่เป็นหยัง
อัน
มาแล้วพี่น้อง
ลาที่ให้ไปเบิ่งผู้สาวจะไหนมีแต่ปูน
<laughs>
เบิ่งผู้สาวเนี่ยมันมีโรงพยาบาลก็โรงพยาบาลให้เลือกเอาก็ที่ประการตอนนี้ลาให้เลือกเอา
โรงพยาบาลโรงพักสุเขียวสีเดียวเอาอันไหนช่วยอ่านให้เราเนี่ยเอาตรงนี้แล้วพ่อ
พ่อครัวแม่ครัวใหม่เฮามาแล้วครับ พี่น้องครับ
เพิ่นสิรังสรรค์มื้อนี้พัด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 หมักแตงใส่ไก่
มาแทนคนเก่า ติ
แล้วก็ข้ามต่อไปพัดไก่ใส่หมักแตงเราเอ็ดเรา
อืมๆๆ
เราซับเมนูให้สุดยอดบ่
โอ้สุดยอดสุดยอด
เมนูรังสรรค์สุดยอดบ่เซฟมาใหม่นี่
โอ้
เราถนัดอาหารซีฟู้ดเด้อซูเปอร์เอฟซีพอเอาปลาหมึกเอากุ้งหยังมาให้
ติ อืม
หนึ่งมังนงมังนาวนี่ลองลองให้เราเบิ่งเราเราถนัดเลย
อืม ถนัดเลยแม่นบ่
เรามาทานแต่ตีสามหุ่น
อืมมา
เราเบิ่งหมอลำถ่ายอยู่นี่
มาถ่ายอยู่นี่
แม่
เอ้ามื้อคืนขนาดใด
เราเพิ่นหมอลำสามมื้อเลยล่ะ
โอ้
มือแรกพอวี่มือสองกันน้ำวีหกมือนี่เฮาสาวหน่อยมืออื่นคำผล
ติ
ครับมาหอดอ่ะติพ่อ
ฮอดแล้ว แต่รถเขายังมาบ่ทันได้มันเคียงกัน
พ่อกินกล้วยปะเอฟซีมาให้กล้วยไหมไหมกล้วยออกจากต้นได้ไหมกล้วยน้ำกล้วยน้ำว่ามันเท่าเนี่ย
หึ ติ โอ
แซ่บอ้ยู่ดิ
เอาโอเคครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้องครับแม่นๆๆ
คือว่าหันด่างมันนี่ หันด่างมัน